เขาแบบมีคติว่าผู้หญิงอ่ะทำงานนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้หญิง เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราอ่ะทำได้นะงานนี้ เพราะว่าเราอ่ะตั้งใจที่จะทำตั้งใจที่จะเรียนรู้ อยากให้เขายอมรับแบบนี้ ที่เป็นประสบการณ์ที่ที่ผ่านมาก็คือการที่แบบว่าเราอยากจะทำงานที่แบบว่าผู้ชายเขาทำกัน แต่ว่าแบบพวกผู้ชายเขาจะแบบไม่ให้ทำไม่ให้เข้าร่วมด้วย เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นกิจกรรมที่แบบว่าไปทำนาไปช่วยงานที่แบบว่ายกของอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ควรเข้าไปแบบแทรกแซงในงานที่แบบผู้ชายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกน้อยๆค่ะ เพราะว่ามันเราก็สามารถที่จะทำได้ในบางอย่างที่แบบว่าเขาเองก็ทำได้ใช่ไหมคะเหมือนอย่างงานบางอย่างที่แบบว่าผู้ชายบางคนเขาก็สามารถทำงานแบบทำกับข้าวทำงานบ้านได้ แบบงานหนักๆบางอย่างผู้หญิงก็ทำได้ค่ะเหมือนผู้ชาย ถ้าหากว่าเขาแบบเปิดใจรับว่าเออผู้หญิงก็อาจจะสามารถเข้ามาเรียนรู้ในสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากเราค่ะ ให้เราทำตัวให้แบบเขามองเห็นว่าเราเองก็สามารถทำงานในตรงนี้ได้ สามารถที่จะแบบเข้ามาเรียนรู้ในงานนี้ได้ค่ะค่ะ